เริ่มถ่ายแล้วใช่ไหมโอเค สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ แต่คนอ่านภาษาอังกฤษเก่งๆเขาอ่านผมชื่อช anel ผมว่ากล้องซ่า แต่ไม่ใช่นะครับ ที่จริงผมอยากตั้งไปนี่ เสียงเรือเสียงเรือ ไม่ไม่มีอะไรนะครับ เสียงเรือ ผมอยากตั้งเป็นกล้อง แซด เอ็กซ์ สิบ สามเก้านะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ สามเก้า เฮ้ย เข้าอะไรวะ ออกก่อน ออกก่อน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนอนนะครับ ที่นักแคสเกมคนที่เล่นแล้วเขาบอกว่าเกมหัวร้อนนะครับ วันนี้ผมก็เล่นในโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่ในคอม นี่ครับ โอ้ย เกิด เกิดมาได้ที่ดี โอ้โห ทำไมมันจะกระตุกตอนนี้ เข้าใจแล้วทำไมมันถึงกระตุกครับ มันหลุด จะอะไรนักหนาวะนี่ เกมนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาตะกี้นะครับ เน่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 มันจะเวซะแล้ว เห็นไหมโหอะไรวะ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อิ่มท้องเลยอะปฏิโทโททั้งกะละมังหม้อ กระตุกอีกแล้วจะไอเตี้ย เริ่มชักจะหัวร้อนนิดๆแล้วแต่ไม่เท่าไหร่ ไอไอ ไม่ใช่ I love you นะครับ ไอจริงๆโอเค แน่น้องเตี้ยจะมันใจทำไมเม็ดกับพี่เหรอ เอาเปล่าเอาเปล่าน้องเตี้ย เอาเปล่ากลัวตามตื้ออย่างเงี้ยแหละกูกูกูเจ้ย ขี้เกียจตาม ไปหาอะไรกินดีกว่า เฮ้ยพี่แดงพี่แดงพี่แดง พี่แดงทำไมพี่ฉลาดจัง พี่พี่มึงมาเล่นกับกูถ้าฆ่ามึง แล้วกูจะกินมึง อย่าคิดไปไกลนะครับไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรซาดิส ทำไมมันไม่มีอะไรเลยอะ พี่แดงสงสัยเขาจะเอานะเนี่ย ตามกูเนี่ยตามกูเนี่ยมึงจะเอาใช่ไหมครับพี่แดง กูไม่โย ง พยายามตีตัวห่างออกห่างนี่ มันสงสัยมันจะเอานะครับเนี่ย มันอยากเวท ใช่ไหม อืมอืม What the fuck ในที่สุดผมก็โดน นี่มันคืออะไรกดแป๊บ อะไรไม่รู้ กดตรงนี้ เพื่อเล่นต่อ เฮ้ย เจอที่ดีๆ ไม่มีใครมาเก็บด้วย เสร็จเก๋า เสร็จ เสร็จโจข้างถนนแล้วเว้ย เดี๋ยวมีใครมาแย่งเก๋า เก๋าก็กินก่อน กรงนี้ไปเอากรงนี้เลยดีกว่า อึบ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 จะเอ้ย นึกว่าจะแพ้ซะแล้วอ่ะ นอเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับ ไม่หัวเราะตรงไหนอ่ะเฮ้อ คิดไม่ดีนะหนู นอ ต้องห้าไว้ก่อนครับ อะไร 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 หรือจะเวท หรือจะเวท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บึก พี่บึก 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 ตีห่างก่อน พี่บึก ดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับพี่เขา เดี๋ยวพี่เขาเล่นกลับ โอ้โห เวงแน่ๆ อะไร วนมาทางนี้ก็เจอพี่เขา โอ้โห นี่พี่บิ๊กบึก นี่ไง ไปทางไหนก็เจอแต่พี่บิ๊กบิ๊ก นู่นไง นู่นนู่นนู่น โอ้โห ไอ้จ๊ะ โอ้โห เสร็จโกละทีนี้ เสร็จโกละทีนี้ ไอ้ขี้ขโมย กูจะฆ่ามึงไอ้ขี้ขโมย ไปก่อนเดี๋ยวมันล้อม เฮ้ย ไอ้เตี้ย เฮ้ยน้อง น้อง น้องอย่า น้องอย่า น้อง น้องอย่า กูจะโชว์โอโลให้มึงดูไอ้เวร คันคอแป๊บ ขอตัดคลิปแป๊บนะครับ ไม่เล่นเกมนี้ละ ไปหาเกมอื่นเล่น อ่ะ มากันต่อเลยนะครับ มากันต่อ และตอนนี้ผมก็กำลังโหลดเกม เกมหนึ่งนะครับ โอ้โทรศัพท์จะลงกระแทกหน้า ผมก็นี่ เกมนี้นะครับ ก็เกมแนววางแผนนี่ครับ เกมแนววางแผนนี่แหละ มันจะช้าหน่อยเพราะผมอยู่ชั้นบนไม่ได้อยู่ชั้นล่าง เน็ต Wi-Fi ก็มีแค่ไม่กี่ขีด สองขีดเอง วันนี้ถ่ายคลิปลงสองคลิป เมื่อกี้ก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง แล้วนี่อีกคลิปหนึ่งเผื่อๆจะถ่ายอีก ถ่ายให้เยอะๆครับ ถ้ากด subscribe เยอะๆ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมไป subscribe channel เพื่อนผมด้วยนะ คลิปที่แล้วอะ คลิปเมื่อกี้ที่ผมลงไปอะ นั่นแหละ อย่าลืมไป subscribe เขา โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์จะหลุดมือ ขี้เกียจแป๊บ มายังกำลังติดตั้งครับ รอแป๊บ อย่างนั้นก็ตัดคลิปอีกที แล้วรอให้มันติดตั้งเสร็จแล้วผมจะ เข้าเกมแล้ว มาเริ่มกันต่อนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ มากันต่อเลย นี่ครับเกม แป๊บหนึ่งเบาเสียงก่อน เพื่อให้ได้ยินเสียงผม นี่ครับ เสียงเกมคงไม่ได้ยินกันนะ ขอให้ได้ยินก็ดีแล้ว นี่นะครับ ถ่ายประมาณสิบห้านาทีนะครับ และผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง เกมนี้แหละ นี่ครับ ผมเคยเล่นแล้วเกมเนี้ย เอาไปไว้แนวหน้าให้หมดเลย ไม่ต้องมาฟงมาเฝ้าอะไรตรงนี้หรอก ไปสู้กับทหารมันให้หมดเลย ทหารมันกาก ไม่ต้องลงไม่ต้องเรียงอะไรหรอก ไปกันอย่างนี้ให้หมด <coughs> ถ้าเกิดตัวตัวตัวนี้ตายจบเกมนะครับ แล้วก็นี่ปราสาทเราเนี่ย ข้างข้างหลังไอไอตัวธนูเนี่ย เอาตัวธนูขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดฟ แล้วก็ซื้อทหาร จำไม่ได้แล้วกดตรงไหนอะ เอาเว้ย อ๋อนี่ ลูกศรอยู่แป๊บหนึ่ง ผมกดกดโดนปุ่มออกแป๊บ เฮ้ย ช่างเริ่มเลย บุกเลยทหารผมบุกไปแล้วนะ เนี่ยผมเคยเล่นมาก่อน เดี๋ยว ทหารผมมีอยู่ห้าคนนะเดี๋ยวดูทหารมันโคตรขี้โกงอ่ะ อันอันนี้ไม่ใช่ทหารมันนะครับ แต่ก็ไปเติมมัน ไปเติมมัน นั่นนะครับทหารมัน แบ่งไปนู้นหน่อยแบ่งไปนู้นหน่อย ไปให้หมดเลยไปนู้นให้หมดไปนู้นให้หมด เติมมันจะไปไหนอ่ะนายสองคนอ่ะ นี่ครับเกิดการฆ่ากันครับอือหือมันลุมครับโอ้โหทหารผมไปหมดแล้ว กดหน่อยเว้ย วนครับวน วนเพื่อซื้อทหารเพิ่มนะครับ นี่ จะเอาทหารมือดีไปเวทกับมัน อ๋อ ต้องซื้อนี้เพิ่มก่อน เพื่อเพิ่มทหาร สักสามสิบคน แล้วก็นี่ เอาให้เงินหมดตูดนะครับ นี่นะครับเนี่ยมีห้ารอบนะ เดี๋ยวผมว่าผมก็ต้องจบคลิป เพื่อไปอัดคลิปใหม่ก็เกมนี่แหละ ก็อัดเกมนี่แหละครับ เอาให้เงินมันหมดไป แค่นี้ก็พอ โบ มันบุกมาแล้วก็ไปกันมั่งครับผม ทหารเราก็เก่งนะครับ นายไปไหนนายมานี่ บุก บุกขึ้นหน้าไปเลย ขึ้นหน้า ขึ้นหน้า จำได้มาฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น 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 ไปตรงนู้น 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 เร็วมาฝั่งนี้ มาแล้ว มาแล้ว บุก พ่อมัน พ่อมัน พ่อมันทหารเราครับ นั่นทหารเราครับ อือหือ อือหือ ทหารเรานะครับนะ อย่างนั้นผมก็ขอจบคลิปเลยนะครับ จบคลิปเลย เพื่อไปอัดคลิปใหม่ แล้วลงให้ท่านผู้ชมดู คลิปนี้ผมจะให้ชื่อว่ามาหาเกมเล่นครับ แป๊บหนึ่ง มานี่ดีมา กลับ กลับฐานได้ กลับเร็วกลับกลับกลับฐาน ไม่ต้องกลับหรอกครับชนะแล้ว ทหารเราตายไปสี่นะครับ เอาพลดาบมา อ่ะยังไงก็จบคลิปเลยนะ ละกันนะครับ ผมขอจบเลยแล้วผมจะอัดต่อนะ ยังไงก็จบคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ